ครับ อ่า โอเคสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญกัน กี่คนวะสามคน มีใครบ้างอะ วันนี้เราจะมาดวลศึกเศรษฐีกันนะ อุ้ย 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 คาทรีน่า แบบแบบคลาสสิกคลาสสิก ไม่ใช่รถ ต้อง อาซีแน่นอน ไม่ใช่ละ <laughs> เออโดนตัด ไม่น่าไม่ไม่น่าใช้การนางฟ้าเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเจอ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 สายเกาะในตำนานเออนั่นแหละ เจอ มันคูณให้ <laughs> สายเกาะในตำนาน โอ้โหเขาแม่งคนใจดีว่ะ เขาแม่งใจดีว่ะ <laughs> ไอ้สัสปิดวิหารด้วย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอาทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> ไม่ออกโชว์อะไม่ออกโชว์เอาแม่มเลย <laughs> รู้จัก รู้จักเมื่อวานเอง คือ พอไม่ใช่เป็นคนแบบโน้นทำแบบเนี้ยมันมีความสุข โอ้สายเกาะมาแล้วครับสายเขียวสายเขียว เฮ้ยมีสายเหลืองด้วยครับวันนี้มีทั้งสายเขียวทั้งสายเหลืองเลยนะวันนี้ เอื้อ ของก็ของเขาดีครับของเขาดี โอ้ชิบหายเอ้ย เดี๋ยวแช่แข็งตรงสตาร์ทแม่มเลยดีวะเนี่ย ฮะ กินแล้ว กินแล้ว ญี่ปุ่น ทำไมอะ อ่าใช่ ไม่รู้ไม่เกี่ยว <laughs> เราช่วยส่งเสริมคนอื่นเนี่ย ชิบหายเหี้ย <laughs> ชิบหายเหี้ยอะไรวะ เออไม่น่าไปช่วยเลย มันคนละ นี่มันภาษาอะไรวะ <laughs> สุขังพลัง เย่ผมนี่ยิ้มเลย ชิบหายเอ้ย ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม <laughs> เฮ้ยต้องขอบคุณผมนะ แม่ง ไปเกิดแล้ว โอ้ทำลายจุดยุทธศาสตร์ ต้องไปทำลายจุดยุทธศาสตร์ได้หมด เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ ชิบหายดูเหมือนจะแพ้คูณห้าวะ เฮ้ยชิบหายทอยผิด ทอยผิดแม่งออกให้เอ้ยกวนดีน เราส่งเสริมนะครับ เอื้อ ขี้ ขี้แตก ตอนนี้นะศึกของ อาร์มนะคราวนี้ ใครจะชนะ <laughs> โอ้สายเกาะในตำนาน เรามาดู เรามาดู เรามาดูความพ่ายแพ้ของอาร์มกันดีกว่า มันต้องดูถูกแล้วแหละจังหวะนี้ อืมเอง เออใช่ ว่าแพ้แล้ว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  ไม่ลงก็แพ้ ลงก็แพ้เออยอมซะเถอะยอมมอบตัว <laughs> มอบตัวเถอะ ผมไม่ยอม คือมันยอมไม่ได้อะนะ ไม่ยอมเหอะเดี๋ยวก็แพ้อยู่ดี ดูด กวนตีน <laughs> โอ้โห200ว่าเอ็ม เอาไปเอาเลยไปเอาเลยเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ โอ้โห เสียงอะไรไม่รู้หลอนใช่ไหม นะ นะ โอเคจบเพียงเท่านี้นะ